สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของฮานอย ฮานอยจะมีกัน 4 รอบถึง 5 รอบนะคะ 4 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่งเด้อค่ะ กับล็อกกิ๊กบ่ค่ะ ล็อกกิ๊กพารวย แตก 3 ตัวโต๊ด 2 รอบติดๆ รอบกาชาด แตก 463 3 ตัวโต๊ด แล้วก็รอบสามัคคี สามัคคีไปที่ 462 เข้าไปที่ 24 บน แตก 3 ตัวโต๊ด 2 รอบติดๆ มีไผได้ไผตามบ่น้อ เพราะว่าฮานอยเราจะมีกันทุกวันแล้วก็แตกกันทุกวันเนาะ อ่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุด กราบขอบคุณขอบคุณล็อกกิ๊กพารวยนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆ อ่ะ เฮามาติดตามชมต่อ เตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าฮานอยมีทุกวัน 4 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่ง ทุ่มครึ่งเด้อค่ะ แล้วก็ต่อด้วยลาวสามัคคีเนาะ ลาวสามัคคีก็มีทุกวัน อ่ะ เลขล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูด 4 นอยถึง 5 นอย 3 กับ 5 2 ตัว 4 หาง 38 39 58 59 เบิ้ลจะเป็น 33 55 3 ตัว 3 หาง 358 359 335 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 39 58 3 ตัวเน้นหางเดียว 358 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขล็อกกิ๊กพารวย แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของแมวน้อยนำโชคพ่อแม่พี่น้อง แมวน้อยนำโชคแตกสนั่นหวั่นไหวคือกัน แตกสุดๆ แตกบ่มีหม่องแตกคือกัน ไปสี่รอบจุๆ พ่อแม่พี่น้อง รอบกาชาดเข้าไปที่ 8118 ต่อด้วยรอบพิเศษ 8448 ต่อด้วยรอบปกติ 3773 ต่อด้วยรอบ VIP 3883 83 ตรงๆ ตัวเน้นตัวเจาะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับแมวน้อยนำโชค ห้ามกระพริบสายตามื้อนี้ ไปนำแมวน้อยนำโชค เพื่อจะได้มีลาภมีโชค มีโชคมีลาภเนาะ อ่ะ แมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูด 4 นอยถึง 5 นอย 2 กับ 4 2 ตัว 6 หาง 82 84 82 42 12 64 14 94 3 ตัว 2 หาง 241 294 2 ตัวเน้น 4 หาง เน้นไปที่ 82 42 14 8 94 3 ตัวเน้นหางเดียว 241 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชควันนี้ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบบุญขอบคุณแมวน้อยนำโชคเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของดารามาดาม เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้องมักบ่เม็ดเดียวรูด เข้าสองรอบติดๆ ไปรอบปกติ 3773 ไปรอบ VIP 8338 แต่บ่เข้าตัวเน้นตัวจอให้สี่หาง เน้นให้สองหางไปเข้าแต่ตัวบ่เน้น แต่มาสองรอบแขนแขนจูจูเม็ดเดียวมื้อนี้กะเอาอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องอ่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับของดารามาดาม ถ้าสิตามเตรียมตัวแคปหน้าจอ มาดามให้วันนี้รูด4นอยถึง5นอย2เม็ดเดียว2ตัว4หาง 29 20 21 24 เบิ้ล22 3ตัว3หาง 292 220 221 2ตัวเน้นไปที่ 29 20 3ตัวเน้น2หาง 292 220 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของมาดามมื้อนี้เนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะและไปต่อเป็นของชอเชษชัย ของชอเชษชัยก็ให้แค่4หาง เข้าไป2รอบรอบสามัคคี 7997 ตัวเน้นตัวเจาะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยรอบ VIP 99มื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง ใครเป็นแฟนคลับจับตามอง ชอเชษชัยให้มาวันนี้รูด4หน่อยถึง5หน่อย1กับ3 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี 10 12 30 32 เบิ้ล11 33 3ตัว3หาง 130 132 113 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่ 30 32 3ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่ 130 132 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยวันนี้ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณกลับไปหนึ่งรอบเนาะค่ะเนาะรอบพิเศษ 48 ตรงๆ ตัวเน้นตัวเจาะเน้นให้สองหางเข้าเฉยพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับ มาไปกับซองสุวรรณ ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด5 นอยเนาะ4 นอย ถึง5 นอย 5 กับ 7 2 ตัว 4 หาง 53 54 73 74 เบิ้ลจะเป็น 55 77 3 ตัว 3 หาง 753 754 775 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 53 54 3 ตัวเน้น2 หาง 753 754อ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ซองสุวรรณแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มาพ่อแม่พี่น้องของเลขมีที่มาก็ได้ไปหนึ่งรอบไปรอบเฉพาะจิต ไปรอบเฉพาะจิต 6 7 ตรงๆ แบบไม่ต้องกลับผู้ใดเป็นแฟนครับ จับตามอง เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด 4 นอยถึง 5 นอย 1 กับ 3 2 ตัว 4 หาง 18 19 38 39 เบิ้ลจะเป็น 11 33 3 ตัว 3 หาง 138 139 133 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 18 39 3 ตัวเน้นหางเดียว 138อุ้ย139พ่อแม่พี่น้อง139เนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะ เป็นของเซียนหนุ่มค่ะเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มบ่ผ่านมือนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด 4 นอยถึง 5 นอย 9 กับ 1 2 ตัว 4 หาง 95 96 15 16 เบิ้ลจะเป็น 99 11 3 ตัว 3 หาง 3 ตัวก็จะมี 915 916 991 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 96 15 3 ตัวเน้นหางเดียว 915 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มวันนี้ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสองเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆไปต่อเป็นของเลขลับนางฟ้าคนสวย วัยยังไม่ถึง 30 ปี รับนางฟ้าให้มาวันนี้ ของเพิ่นบ่ผ่านเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเพิ่นนะคะ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย 4 กับ 6 2 ตัว 4 หาง 49 40 69 60 เบิ้ลจะเป็น 44 66 3 ตัว 3 หาง 469 460 446 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 49 60 3 ตัวเน้นหางเดียว 460 แล้วค่ะ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้า แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าด้วยค่ะ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ